อย่ามาขวางซะให้ยากเลย เฮ้ย
เดี๋ยวนะ จะบอกนะ ว่านุชเป็นคนขโมยของลูกค้าไอ้ นุชทำแบบนั้นทำไมอ่ะ
ก็ช่วงนี้ไอ้มีเงินเยอะผิดปกตินุชก็เลยสงสัยเลยตามไปดู เฮ้ย นั่นมันไอหรือเปล่าวะ
อีบ้าเอ้ย ขึ้นไปในรถทำไมวะ บอกว่าให้รีบส่งของแล้วก็รับเงิน เสียเรื่องจริงเลย เฮ้ย ไอ้ไอ้ แกหักหลังฉันเหรอ
หยุด คุณหนีไปไหนไม่พ้นแล้วล่ะค่ะ ยอมมอบตัวซะเถอะ
อย่ามาขวางซะให้ยากเลย เฮ้ย นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรวะเนี่ย
ช่วยไม่ได้ คุณมายุ่งกับแฟนฉันก่อนเอง
เฮ้ย มาตรงนี้ได้ไงอ่ะเมื่อกี้ยังอยู่ตรงนั้นอยู่เลยอ่ะ ช่างเถอะ ไอจะไปล้างหน้าก่อนนะ เอ้า นุช นุชมาตรงนี้ได้ไงอ่ะ นุชทำอะไรอ่ะ
ก็เพราะว่านาฬิกานี่ไงล่ะ มันหยุดเวลาได้
นุชไปเอามาจากไหนอะ
ก็ของที่ไอซ์ส่งไง นี่ไอซ์เป็นคนขนมันไปส่งลูกค้า ไอซ์ไม่รู้เลยเหรอว่ามันคืออะไรอ่ะ
เดี๋ยวนะ จะบอกนะ ว่านุชเป็นคนขโมยของลูกค้าไอ้ นุชทำแบบนั้นทำไมอะ
ก็ช่วงนี้ไอซ์มีเงินเยอะผิดปกติ นุชก็เลยสงสัย เลยตามไปดู กลัวว่าไอซ์จะทำเรื่องผิดกฎหมาย แล้วไอซ์ก็ทำจริงๆอ่ะ
เปเปล่านะ ไอ้ไม่ได้ทำนะ ไอ้ทำของลูกค้าหาย ไอ้ก็เลยชดใช้ด้วยการไปส่งของอย่างอื่นให้ลูกค้าจนกว่าเขาจะพอใจอ่ะ นี่นุช เอานาฬิกาไปคืนเขาเถอะนะเรื่องมันจะได้จบจบ
จบไม่ได้หรอก ขาข้างหนึ่งของไอซ์อ่ะ มันอยู่ในคุกไปแล้วนะ เฮ้ย นั่นมันไอซ์หรือเปล่าวะ